อ๋อล่มแหม มาพี่น้อง น้ำยากะทิ พุ่นน่ะน้ำยากะทิข้นๆเลย กินกับ ผัก มาแซ่บๆนำกัน
สวัสดีจ้า พี่น้องจ๋า มากินข้าวปุ้นนำกันจ้า
สวัสดีครับพี่น้องได้ยินเสียงบ่ กินข้าวปุ้นแต่เช้าเลย
อืม สดข้าวปุ้น
สด
สดข้าวปุ้น สดแล้วก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อืม
เฮ็ดอยู่บ่เวียก
ผักกระถิน
งาน
ว่า บ่เฮ็ดสิได้กินบ่ เนาะพี่น้อง ทางเว้า
อืม ดูดนิ้ว <laughs>
นั่งซื่อๆสิได้เงินเพิ่นบ่
บ่เห็นเขา
หึ
อันนี้บ่แม่นมามาตอบโต้เด้อพี่น้องขอข้อยขอข้อยขอเว้าแหน่ ลูกหลานขอเว้าแหน่
อุ้ย ใครยังจะเป็นจั่งซี้
เอ้า ใครเป็นหยังเนี่ย
ใครยัง
ขอเว้าแหน่เถาะว่า
เป็นหยัง
อิหยังที่ คอมเมนต์หวา
อ๋อ ที่เพิ่นว่า อัน เพิ่นอยาก ทำงานนั่นบ่
พอมีพอ ไม่มีเงินก็ไปขายไส้กรอก
เออ
พอมีคนช่วยซื้อ
ก็เสวยสุขอิหยังบ่
ก็ อิหยังวะ
ก็
เฮ้ยอยู่ไสวะ
โอ้ยเจ้าก็เว้าได้เนาะ ไส้กรอกข่อยไม้ละสิบบาท ข่อยก็ขายของข่อยออนไลน์ข่อยก็ขายบ่แม่นว่าข่อยขายที่ไปขายตั้งหน้าไปขายแต่ไส้กรอก อันพอข่อยมีของส่งข่อยข่อยก็มาส่งของเออ
ข้อยหยุด
ไส้กรอกข่อยไม้ละสิบบาทหนึ่ง
<laughs> นี่พ่อ
เจ้าก็เว้า
พ่อเสวยสุข
เออว่า
พ่อข่อยเสียหายเลย
เออ
หากินกับอิหยัง
อิหยังว่า YouTube ก็พออิหยังนี่ล่ะ
บ่แม่นเด้อ
เออข่อยบ่แม่นข่อยก็เฮ็ดเวียกคือกัน
ให้ข้อย อืม จั่งซี้เดี๋ยวมื้อนี้พวกข้อยก็สิไปเอาปลาที่ข้อยบ่ได้ขายไส้กรอกคือมันยากทางนี้จะตากปลา
เออ
แม่นบ่ล่ะตากปลาเก็บปลา ก็แม่นอยู่ดอกว่าเออ
ก็เว้าคักโพด
พอมีคน
พอมีคนช่วยซื้อก็ มีเงินหน่อยก็ไม่ขาย
ไป กินหรูอยู่สบาย
เออกินก๋วยเตี๋ยวอะนะกินหรูอยู่สบาย เจ้าก็เว้าคัก มันเนี่ย เลาก็สิบ่มักหมู่ข้อยล่ะ แต่ว่าเลาก็คอมเมนต์ด่าตลอดเดะว่าตลอดเดะ เพราะว่าก็บ่ก็บ่ได้ว่าหยังเลาดอกว่า ข้อยบ่ได้ข้อยบ่ได้ชังเลาแต่ว่าเลาก็อาจสิชังหมู่ข้อยนะข้อยก็บ่รู้
วันนี้
แต่ว่า อั่น ที่ว่า อั่น พอมีเงินแหน่ก็บ่อยากขายมันบ่แม่นข้อยก็ขายของของข้อยทาง อั่น ออนไลน์คือกัน ข้อยก็ขายปลาตากปลา เอาไหนข้อยสิตากปลาไหนข้อยสิยัดไส้กรอกไหนข้อยสิเฮ็ดหลายอย่าง ข้อยก็เวลาข้อยก็เบิดแล้วไหนที่ลูกข้อยอีก ไส้กรอกข้อยไม้ละสิบบาทน่ะมันมันถามว่ามันบ่พอให้ข้อยรวยญ้อนดอกมันพอให้ข้อยมีเงินซื้อแนวกินซื้อขนมให้ลูกข้อยข้อยเฮ็ดมื้อหนึ่งก็หกสิบเจ็ดสิบไม้ มันบ่แม่นว่าพอมีคนซื้อข้อยแล้วข้อยก็หยุดข้อยบ่แม่น ไม้ละสิ
พอไม่มีเงินแล้วก็ไปขายไส้กรอกให้คนสงสารเออแม่น
อืม เออ มันบ่แม่นข้อย
โอ้ย
ถามว่าข้อยสิขายบ่ข้อยก็ขายคือเก่ามันเป็นอาชีพข้อย เจ้าก็อย่าดูถูกข้อยหลายเห็นว่าก็ได้ ดูถูกข้อยคัก อาชีพใดว่าแต่ได้เงินก็เฮ็ดโลด เจ้าดูถูกข้อยบ่เป็นหยังแต่ข้อยนี่สิบ่ดูถูกตัวข้อยเองข้อยสิบ่ดูดูถูกอาชีพข้อยห้าบาทสิบบาทข้อยก็ว่าเงิน เจ้าเจ้าอยากดูถูกข้อยเจ้าก็ดูถูกข้อยแต่ว่าข้อยเข้าไปอ่านคอมเมนต์อ่า
เออคุณดัง
ของเลาน่ะ เลาก็มีแต่คอมเมนต์บ่ดีนั่นแหละให้หมู่ข้อยแต่ว่าข้อยก็บ่ได้ชังเลาดอก ข้อยบ่ได้ชังเลาแต่ว่าเลาอาจสิชังหมู่ข้อยข้อยก็บ่รู้ข้อยก็บ่เป็นหยัง แต่ว่า เว้าอิหยังก็เว้าให้มันพองามแหน่ ข้อยก็เคารพทุกคนบ่แม่นว่าข้อยบ่เคารพเดะข้อยเคารพทุกคนนั่นแหละที่ที่บอกที่สอนข้อยแต่ว่าอันนี้มันก็เกินไปว่าอั่นอั่นพอมีคนอุดหนุนแล้วก็บ่อยากขายพอมีเงินแหน่ก็บ่อยากขาย ข้อยก็ขายของข้อยซุมื้อข้อยเฮ็ดซุมื้อเดะเนี่ยซุมื้อนี้ข้อยก็ขายข้อยบ่ได้ว่าข้อยบ่ขาย
พอไม่มีเงินก็ไปกินหรูอยู่สบายคนเออ กินเนี่ย
กินหยังกินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว
สามสิบบาทน่ะนะ
อืม กินข้าวกับปิ้งปลาดุกกับส้มตำ กินอยู่เถียงนาบ่ได้ไปกินอยู่ห้องแอร์
อืมเออคันว่าข้อยไปกินภัตตาคารกินอ่าชาบงชาบูกินเอ็มคอก เอ็ม เค นั่นยังว่าข้อยกินหรูอยู่สบาย อันนี้ข้อยก็กินธรรมดาข้อยบ่ได้เฟอะฟะข้อยบ่ได้ฟุ่มเฟือยข้อยบ่ได้อู้ฟู่
อืมข้าวปุ้น
อืม
ครับ อืม
ครอบครัวข้อยเป็นครอบครัวง่ายง่ายเด้อครอบครัวข้อยบ่ได้ข้อยบ่ได้ไปวุ่นวายกับไผแหม ข้อยก็ทำมาหากินของข้อย แต่ว่าเลาคือสิซังหมู่ข้อยแรงอยู่ดอกข้อยเบิ่งทรง แต่ว่าก็ช่างเลา เลา เลาซังก็ช่างเลา ข้อยบ่ได้ซังเลา ที่เพิ่นช่วยอุดหนุนน่ะ เพิ่นมีน้ำใจ เพิ่นมีน้ำใจ เพิ่นเอาไปเฮ็ดบุญ แม่นช่วงที่ Nene บ่สบายนั่น อือ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อช่วย แล้วก็มีเอื้อยเพิ่นซื้อ เอื้อยเพิ่นอยู่ต่างประเทศ เอื้อยเพิ่นซื้อช่วย นั่นแหละ ข้อยก็บ่ได้กินหรูอยู่สบาย ข้อยก็บ่ได้ว่า เออ
พอมีเงิน แล้วหยุดเดี๋ยว
อืม
แล้วหยุดขายพอไม่มีเงินแล้วก็มาขายไส้กรอก
อืม เงินน่ะผู้ใดก็มี แต่ว่าสิมีน้อยมีหลาย ข้อยอาจสิบ่มีส่ำเจ้า แต่ว่าข้อยก็บ่ไปดูถูกคนอื่น
อันนี้คือมาบอกให้ฟังบ่แม่นตอบโต้เด้อพี่น้องเดี๋ยวก็สิมีคอมเมนต์มาอีกว่า
แม่น อืม อ่า มาตอบโต้เอฟโต เอฟ ซี ข้อยบ่ตอบโต้ดอกพี่น้อง แต่ว่าเลาก็เว้าให้ข้อยโพดว่า อั่น อั่น ว่าข้อย อั่น อิหยังเกาะ พอมีคนซื้อแล้วข้อยก็เซาขาย ข้อยบ่ได้เซาขาย ข้อยมา
หากินกับ YouTube เอา
อืม ข้อยบ่ได้เซาขาย ข้อยมาตากปลา ข้อยขายปลา ออเดอร์ปลาข้อยมันหลาย แม่ค้านำกันเท่านั้นที่ที่เข้าใจ ข้อยไปขายน่ะ
อืม
คันข้อยขายบ่เบิดข้อยก็แจก
จ้ะ
ให้พี่น้องกิน ให้ลูกค้าข้อยกิน
เพราะว่าถึง
ข้อยบ่แม่นคนแล้งน้ำใจ
บ่ายบ่ายบ่ายโมงกว่านี่แค่ว่าสิ
อืม คือบ่ายโมงครึ่ง
อืม
ฮอด สิฮอดบ่ายสองนี่คือข้อยสิเซาขาย ข้อยสิเข้าบ้าน ขายเบิดบ่เบิดก็ช่าง
จ้ะ
อืม แล้วมื้อใดที่มี เพิ่นใจดี เพิ่นก็อุดหนุน เพิ่นก็ช่วยซื้อร้อยสองร้อย มื้อใดเพิ่นซื้อเบิด เพิ่นก็ ข้อยก็เฮ็ดบุญให้เพิ่น ห้าหกร้อย เจ็ดแปดร้อย มื้อแล้วแต่มื้อข้อยเฮ็ดหลาย มื้อข้อยเฮ็ดน้อย ก็ส่ำนั้น บัดนี้ที่ข้อยหยุดก็คือว่า ข้อยไปขาย อั่น งานนั้นแล้วบัดนี้ข้อยบ่สำบาย ข้อยก็เลยหยุด ข้อยบ่อยากให้ พอข้อยหยุดแล้วข้อยก็มีออเดอร์เข้า ข้อยก็ต้องเฮ็ดออเดอร์ข้อยก่อน ข้อยก็บอกตลอดอยู่ว่าข้อยบ่ได้เซาขาย ข้อยสิไปขายอยู่ ของข้อยก็มีเบิดซุอย่าง ข้อยก็เตรียมไว้เบิดซุอย่าง บ่แม่นว่าข้อยบ่มีเงินแล้วไปใช้ชีวิตหรูอยู่สบายบ่แม่น กินก๋วยเตี๋ยวไผก็กินได้ถ้วยละสามสิบบาทน่ะ
ขนาดผัวข้อยอยากกินไก่ปิ้งโดนนึงยังไม่ได้กิน
อืม ขนาดผัวข้อยอยากกินไก่ย่าง ข้อยยังว่ามันแพง กินปลาดุกก็พอ
โอ้ยเดี๋ยวมื้อนี้ไปเอาปลา
ถ้าคนจั่งข้อยขี้คร้าน คนจั่งข้อยนั่นน่ะ
แม่เดี๋ยวมื้อนี้ไปเอา
มาเฮ็ดใส่กันเบิ่งโลดเฮ็ดเวียก
เดี๋ยวไปเอาปลาซื้อปลาดุกกินนะจากด้านนั้นนะเงื่อนติดปากกายว่า <laughs> อยู่บอลเต็มอยู่นี่นี่ใส่ชุดเอ่อเอลซ่าเพิ่นเห็นไหมเรามีเจ็ดนะเต็มหัวเต็มหางขนาดแม่เพิ่นอาบน้ำเนี่ยออกเลย
ห่าลางเที่ยเราก็สิเว้าหยังให้คนเราก็ต้องแบบ เออ คิดเบิ่งก่อน อย่าไปว่าให้เพิ่นสุ่มสี่สุ่มห้า คิดเห็นใจเขาใจเราแหน่แหมพี่น้อง
ขอเปล่าในท้อง
อืม
ปล่อยกระบวนพาอิฐพาปูนก็จะทุบก็จะตีแล้วบ่ปากบ่ห้อง
ข้อยก็บ่เคยไปว่าให้ผู้ใดเดะ
อืม
ก่อนเดะ ถ้าบ่มาว่าให้ข้อย ว่าให้ข้อยข้อยก็บ่เครียดดอกหวา แต่ก็มีน้อยใจอยู่ แต่ว่าถ้าด่าพ่อด่าแม่ด่าลูกข้อย อันนั้นข้อยบ่ยอม
มันดูจนดู
อืม
เห็นห้องบ่พ่อ
แล้วบัดนี้เลาเลาบ่ได้คอมเมนต์อันเดียวสองอันนะ เลาคอมเมนต์แต่ละคลิปแต่ละคลิปน่ะ
ไป
เลาบ่มัก
ไป
เออ เลาบ่มักก็คือเลาบ่มักนั่นแหละ
ไปก่อนแม่บ๊ายบาย See you again tomorrow.